สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูจี๊บครูชนมุกดอกพยอมนะคะ ครูผู้สอนระดับอนุบาลสองและอนุบาลสามวิชาภาษาไทยนะคะ เราก็มาเรียนออนไลน์กัน เพราะว่าโรงเรียนเลื่อนการเปิดเทอมผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ จากวันที่ สิบสี่ เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะคะ ระหว่างที่โรงเรียนปิดอยู่ เราก็มาเรียนออนไลน์คอยก่อนเรียนไปพลางๆก่อนนะคะ เมื่อเปิดเทอมแล้ว เราก็จะมีความรู้บ้าง เราจะได้ต่อยอดความรู้ได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เรามาทบทวนพยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูกกันดีกว่าค่ะ รู้ไหมคะว่าพยัญชนะไทยมีกี่ตัวคะ ทราบไหมคะ เฉลยค่ะ มี สี่สิบสี่ ตัวนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ พยัญชนะตัวแรกคือ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชะดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ ตรอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก ตาโต เด็กๆพูดตามคุณครูได้เลยนะคะ ถ้ายังจำไม่ได้ก็กลับไปดูอีกทีนึงนะคะ เด็กๆ คะ เมื่อรู้ว่าพยัญชนะมี สี่สิบสี่ ตัว ต่อไปคุณครูจะพาไปรู้จักกับสระนะคะ สระในภาษาไทยมี ยี่สิบเอ็ด ลูก สามสิบสอง เสียงค่ะ เด็กๆ อ่านตามได้เลยนะคะ เด็กๆ
สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอะ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอื้อ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ
เด็กๆ คะ เรามาทบทวนสระเอากันดีกว่าค่ะ เรามาโยงเส้นคำกับภาพกันดีกว่าค่ะ ตัวแรกเลยคือ ตอเต่าสระเอา ตอเอาเต่า ตัวหนังสือสีฟ้านะคะ อันไหนภาพเต่าโยงกันเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ตอเต่าสระเอา ตอเอาเต่าค่ะ ตัวต่อมานะคะ ตัวหนังสือสีแดงค่ะ อ่านว่ากอไก่สระเอา กอเอาเก้า เด็กๆเห็นภาพเกาแล้วยังคะ โยงเลยค่ะ ภาพต่อมานะคะ เหลือภาพอะไรเนาะ อ้าว ตัวหนังสือสีเขียวนะคะ พอสำเภาสระอู พออูภู ขอไข่สระเอา ขอเอาเขา เด็กๆเห็นแล้วนะคะ ภูเขาโยงเส้นกันเลยค่ะ พออูภูขอเอาเขา ง่ายๆนะคะเด็กๆฝึกอ่านด้วยนะคะ มารู้จักสระเอะกันเถอะค่ะเด็กๆสระเอะมีอยู่สองตัวนะคะมี สระเอกับสระอะนะคะรวมกันเป็นสระเอะค่ะ เอ อันนี้คือสระเอนะคะต่อไปค่ะอะ นี่คือสระอะ เออะเอะ คือสระเอะนั่นเองค่ะเด็กๆต่อไปค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรทราบไหมคะเด็กๆภาพนี้คือภาพเละเทะนั่นเองค่ะลอลิง สระเอะ ลอเอะเละ ทอทหารสระเอะ ทอเอะเทะ เละเทะ คำที่มีสระเอะนะคะเด็กๆดูภาพสิคะว่าภาพนี้คือภาพอะไรคะ มันคือภาพเกะกะนั่นเองค่ะ กอไก่ สระเอะ กอเอะเกะ กอไก่สระอะกออะกะ เกะกะ เด็กๆคะเห็นภาพสุนัขนอนขวางทางเกะกะไหมคะ อ่าเด็กๆดีไม่ทำแบบนี้นะคะเด็กๆต้องน่ารักนะคะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ เห็นภาพผู้ชายสองคนไหมคะว่าเขามีกิริยาอย่างไร นักเรียนลองคิดสิคำที่มีสระเอะที่เกี่ยวข้องกับภาพนี้นะคะคืออะไรคะทราบไหมคะ มันคือภาพเอะอะนั่นเองค่ะเด็กๆใครตอบได้บ้างเก่งจังเลยค่ะ ออ่าง สระเอะ อเอเอะ ออ่าง สระอะ ออะอะ เอะอะ เด็กๆคะเวลามีปัญหาอะไรนะคะให้ค่อยๆพูด ไม่ต้องเสียงดังพูดช้าๆเพราะๆก็ได้นะคะปัญหาก็จะหมดไป จบแล้วนะคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะเด็กๆคงได้รับความรู้แล้วนะคะสำหรับสระเอะสระเอาแล้วก็พยัญชนะสระนะคะถ้ายังจำไม่ได้เด็กๆสามารถดูทบทวนได้ได้หลายรอบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะระวังตนเองจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย